สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ไม่เกิน สาม ปีพันล้านแน่ ยิว ฉัตรมงคล ขายของได้วันละล้าน ฟาดคนว่าเกาะเมียกินไปวันๆ เห็นแต่เจนนี่ทำงานคนเดียว ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ไม่แพ้ภรรยา ยิว ฉัตรมงคล ล่าสุดโพสต์ฟาดดราม่าชอบค่อนแคะเกาะเมียแบบหน้าหงายว่า ขายชาขายสบู่ได้วันละล้านไม่พอใช้ครับ เขาว่าผมต้องเกาะเมียกินไปวันๆ เห็นแต่เจนนี่ทำงานคนเดียว ยิวไม่ทำการทำงานเลย แฮชแท็ก ครับ อุดหนุนชาผมได้นะครับ จะได้ฉลาดขึ้น ด้านสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็เข้ามาคอมเมนต์ชมสามีด้วยว่าเก่งมากๆค่ะที่รัก ขณะที่หนุ่มยิวก็เข้ามาตอบภรรยาด้วยว่า ไม่เกิน สาม ปีพันล้านแน่นอน ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากว่าไม่ต้องไปสนใจปากคนอาทิ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานครับ อย่าได้สนใจคำพูดคนที่ทำให้เราขาดศีลงานก็ทำคุณธรรมก็ต้องมี อย่ายึดติดกับคำพูด ใครที่ทำให้เราขาดความมั่นใจที่ต้องสู้ เห็นป่ายิวไลฟ์ตลอดนะคะ เก่งมากเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ